สวัสดีครับพี่น้อง พาอะไรบังหมูตองแล่นน้ำกันนะครับวันนี้ครับก่อนสิเลิกงานครับ หาอะไรปิดประตูครับ หมูหน่อยกำลัง หาวๆครับนี่ครับ ผมก็เขาไม่ ได้อาทิตย์สองอาทิตย์นี่เนาะได้อาทิตย์กว่าๆหาอะไรเปิดประตูเนี่ยนะครับ เสียงอาจจะบ่ดีด้วยครับ ขอโทษขออภัยหลาย หาโมงเกาหลีก็ครับเลยครับหาโมงแรงเกาหลีครับ เบิ่งหมูชั่วโมงหนึ่งก็สิเลิกงานแล้วครับ โอ้ยอย่างไรครับเลิกเบิ่งแตะหมูคือเก่าแหละครับ ไอ้ขี้ไทยยังให้เบิ่ง เอาให้เบิ่งของต่อไปครับ นะครับดอกไม้งาม ส้มดอกไม้ข้าวครับ ตาเอะ อาจารย์ครับจ้า นะครับ ห้อง เอาห้องไปห้องไป ส่วนเอ้ยคักเนี่ย ทวนทวน กำลังดื้อกำลังอยาก เห็นมือเนี่ยสวบกลับเลยเลยครับมากแท้เลยครับสวบมือ เอาไปครับบัดนี้ เบิ่ง ขั้นต่อไปครับเรื่อยๆ นี่แต่หมูเลยเหรอครับ ข้อนี้หมูหน่อยนะครับมันเป็นของหมูปล่อยเขาปล่อยใส่กันครับ เว้นไว้คอกหนึ่งเป็นออกหมูปล่อย ขันหนึ่ง คุณครับเส้นเสือทานอาหารคุณนะครับทางครับ ว่นครับเป็นว่นอาหารว่น เอาครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคอกต่อไปบ่ครับมื้อนี้ นี่ครับ เดี๋ยวว่าสิพาไปเบิ่งหมูใหญ่เด้อครับมื้อนี้ครับ ว่าสิพาไปเบิ่งหมูใหญ่หมูใหญ่อยู่ทางโรงเก่าครับอันนี้มันเป็นโรงใหม่ เพิ่มขึ้นมาครับ นะครับดอกไม้ข้าง โรงเยอะแยะ